สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในช่องขยะสาวเราอยู่ในเกม Sakura School Simulator นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูบัคหลอนๆตอนที่3แล้วนะคะ ตอนที่3หรือตอนที่4ตอนที่5ใช่ตอนที่5แล้วนะคะ อันนี้ก็คือฝนตกเป็นคนนะคะ ซึ่งมันก็เป็นบั๊กหนึ่งที่หลอนเหมือนกันนะคะ วิธีการทำบั๊กก็คือ ไปที่สวนสนุกแล้วก็ไปขี่รถไฟเหาะ แล้วก็รีบออกมาจากรถไฟเหาะ ปล่อยให้คนอื่นอยู่ตรงนั้น แล้วมันก็จะเกิดบั๊กนี้ขึ้นนะคะ แล้วบั๊กนี้มันจะค่อยๆหายไปเองนะคะทุกคน
ยำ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 
นี่จะเกิดแป๊บเดียวนะคะ แล้วมันก็จะหายไปเองโดยอัตโนมัติเลย เพราะทุกคนไปนั่งตรงนั้นหมดแล้ว วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ติดตามด้วยนะ